อยู่บ่เนาะ บางนี่หันเป็ดว่า โอ้ย ใหญ่ก็ใหญ่อยู่
เอานะครับ บั้งไฟถอดโบกนะครับ บั้งไฟกาบกล้วยนะครับ มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ หางเครื่องครับผม หางเครื่องก็มีครับผม ถูเลยครับ จุดแบตนะครับ บั้งนี้ใหญ่แฮงครับผม สุดยอดเลยนะครับ มีขนาดใหญ่แฮงครับผม ไฟโบกใหญ่ที่สุดนะครับ บั้งนี้ครับผม
หางแจ้งนี่ดีอยู่เลย ว่าใส่เทียนหนึ่งสองสามขวดตลอด
เอาละบ่ เปรียบเทียบกับแขน เอาแขนไปตั้งมึงนะ
เอาโต เอา
นะครับ ใหญ่กว่าแขนอีกนะครับ โอ้โห ครับผม ไฟกาบกล้วยนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เขาเลย อ้าว ราคา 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 อ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เดี๋ยว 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 โอ้โห สุดยอดนะครับ โอ้โห โอ้ เป็นบั้งไฟกาบกล้วย บั้งไฟโบกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ โอ้โห เข้าขี้ฟ้าไปเลยครับ โอ้โห ปรบมือเลยครับ ปรบมือเลย โอ้ย สุดยอด สุดยอด
โอ้ ขึ้นมาไฟใหญ่มา
เขาเมฆบ่ เมฆมันต่ำเนาะ โอ้ย กูว่าเป็นหางขาดเดี๋ยวเล่นดินแห้ง ควันมันหลายแม่
สุดยอดนะครับ
เอ้ย หางอีกหน่อยนึงเว้ย
กูว่าเป็นหางขาดมันดิ้นแห้ง
เป็นบั้งไฟ
นี่ยังเรียนทีอยู่เว้ย
เรื่องนี้เหรอ
เขาเมฆ
ไผจับเวลาล่ะ บ่
80 พลาดไป เอ้า เห็นคือกินครับ เห็นคือกิน เห็นคือกินตัว เห็นคือกินไฟน่ะ ไป แค่เขากินปลาที่มันเป็น
แนมซอยกัน แนมซอยกัน
จะกลับไป